ข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทยเมื่อต๊ะกันตนาหรือว่านายนิรัตติศัย กัลย์จาฤกนักแสดงผู้จัดผู้ผลิตและผู้กำกับละครโทรทัศน์และภาพยนตร์ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบในวัย หกสิบเอ็ด ปี โดยวันนี้ ยี่สิบแปด ตุลาคมยังเติร์กคหบดีกัลย์จาฤกลูกชายของต๊ะกันตนาได้มีการโพสต์ภาพคู่กับคุณพ่อพร้อมแจ้งข่าวเศร้าว่าเพิ่งทราบข่าวร้ายและจะมีการรีบอัปเดตเร็วๆนี้โดยมีคนเข้ามาเขียนคอมเมนต์แสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากขณะที่มีรายงานว่าต๊ะนิรัตติศัยเสียชีวิตตอนตีสองครอบครัวเพิ่งทราบข่าวช่วงเช้าและจะทำพิธีรดน้ำศพและสวดอภิธรรมที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ศาลาสิบ ส่วนเรื่องเวลาจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตนั้นต้องรอให้ทางครอบครัวออกมาชี้แจงอีกครั้งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการชันสูตรและออกใบมรณบัตรครอบครัวอยู่ในระหว่างการดำเนินการขณะที่ก่อนหน้านี้เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้มีการเผยแพร่ประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เรื่องคำพิพากษาให้ล้มละลายในคดีหมายเลขแดงที่ลอเรือ สองห้าสองแปดทับสองห้าหกสี่ ศาลล้มละลายกลางกองบังคับคดีล้มละลายห้ากรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรมโดยเนื้อหาระบุว่าด้วยคดีเรื่องนี้ศาลล้มละลายกลางได้มีคำพิพากษาเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้นายนิรัตติศัย กัลย์จาฤกหรือต๊ะกันตนานักแสดงผู้จัดผู้ผลิตและผู้กำกับละครโทรทัศน์และภาพยนตร์ชาวไทยวัย หกสิบเอ็ด ปีเป็นลูกหนี้ล้มละลายตามพระราชบัญญัติล้มละลายพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยผู้ล้มละลายมีภูมิลำเนาอยู่ในแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครสำหรับนายนิรัตติศัย กัลย์จาฤกหรือต๊ะกันตนาเป็นทายาทคนที่สี่ของนายประดิษฐ์กัลย์จาฤกและนางสมสุขกัลย์จาฤกผู้ก่อตั้งค่ายละครกันตนามีฉายาว่าเล็กๆตะไม่ใหญ่ๆตะทำเกิดเมื่อวันที่สี่กันยายนพศสองพันห้าร้อยสี่ปัจจุบันอายุหกสิบเอ็ดปีสำเร็จการศึกษาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตระดับเกียรตินิยมภาควิชาไทย Classic Dance and Dramatic Art จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิตติมศักดิ์สาขาสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัย World Peace University เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการทำงานกับคณะละครวิทยุกันตนากับคณะละครส่งเสริมศิลปินตั้งแต่อายุยังน้อยในฐานะนักแสดงส่วนงานเบื้องหลังต๊ะกันตนาได้ถ่ายทำละครโทรทัศน์ครั้งแรกด้วยตำแหน่งช่างภาพในกองถ่ายละครกันตนาขณะศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพจากนั้นได้ทำหน้าที่ผู้ตัดต่อผู้กำกับภาพผู้กำกับรายการผู้ช่วยผู้กำกับก่อนได้ทำหน้าที่เป็นผู้กำกับการแสดงละครของกันตนาทั้งยังดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทกันตนาโมชั่นพิกเจอร์พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ดูแลการผลิตภาพยนตร์ทั้งหมดของบริษัทและรับเป็นที่ปรึกษาการถ่ายทำในประเทศไทยสำหรับกองถ่ายทำภาพยนตร์จากต่างประเทศเมื่อปีพศสองพันห้าร้ ร้อยสามสิบหก รวมกับเป็นที่ปรึกษาการผลิตมิวสิกวิดีโอของวงดนตรีบอนโจวีจากสหรัฐอเมริกา ที่เดินทางมาถ่ายทำในประเทศไทย และมีผลงานกำกับละครโทรทัศน์และภาพยนตร์มากมายกว่า สี่สิบ รางวัล ทั้งในไทยและต่างประเทศ โดยภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลเรื่องแรกก็คือกาเหว่าที่บางเพลง ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นอกจากนี้ต๊ะกันตนายังร่วมกับบริษัทกันตนาบริษัทในครอบครัวกัญจารึกก่อตั้งวิทยาลัยนานาชาติกันตนาก่อตั้งวิทยาลัยนานาชาติกันตนาแห่งมหาวิทยาลัยมหิดล และยังเป็นอาจารย์รับเชิญตามมหาวิทยาลัยอีกหลายแห่งด้วย ทั้งยังเป็นผู้อำนวยการบริษัทกันตนามูฟวี่ทาวน์ที่ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสอง เคยเป็นผู้อำนวยการบริษัทกันตนาแอนิเมชันและเคยเป็นประธานกรรมการบริษัทกันตนาวิดีโอโปรดักชั่นอีกด้วยก่อนแยกตัวเปิดบริษัทป้าสั่งย่าสอน และดราเมจิกกรุ๊ปผลิตรายการละครของตัวเองโดยให้ลูกชายทั้งสองคนอย่างเติร์กคหบดีกัญจารึก และจูปิเตอร์กัญจารึกอยู่เบื้องหน้า ส่วนตัวเองดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาและอยู่เบื้องหลัง
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ